เราจะนำในส่วนของตัวแตงกวายัดไส้ไก่สับเนี่ยค่ะลงไปเลยนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ เราก็จะคลุกเคล้านะคะให้เข้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงไลลาแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้ไลลาคนเดิมเพิ่มเติมมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆทานกันอีกแล้วนะคะ และเมนูในวันนี้ที่ไลลาจะมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวมาทำพร้อมๆกัน เป็นเมนูง่ายๆค่ะ ทานกันได้ในทุกคนในครอบครัวเลยนะคะ กับเมนูในวันนี้ค่ะ แกงจืดแตงกวายัดไส้ไก่สับในแบบฉบับของ lailachillchill ค่ะ รับรองค่ะว่าเมนูนี้ง่ายแน่นอนเลยค่ะเดี๋ยวเราตามมาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเมนูนี้มีวัตถุดิบและส่วนประกอบอะไรกันบ้างค่ะ วัตถุดิบแรกที่ไลลาใช้ในวันนี้เลยก็จะเป็นในส่วนของตัวแตงกวาค่ะทำการปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ควักในส่วนของตัวไส้ออกมาให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ล้างน้ำซาวเกลือเล็กน้อยเพื่อให้เพิ่มความกรอบในส่วนของตัวแตงกวาค่ะ ไก่สับค่ะวุ้นเส้นสดนะคะสามเกลอค่ะ แป้งข้าวโพด แครอทต้นหอม ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีในส่วนของตัวเกลือป่นผงปรุงรสนะคะซีอิ๊วขาวและซอสหอยค่ะ เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปลงมือทำในเมนูนี้นะคะไลลาก็ฝากเพื่อนๆนะคะ ให้กำลังใจไลลาโดยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง lailachillchill ค่ะไลลาจะได้มีคลิปดีๆแบบนี้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะคะ และเมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วเราก็อย่ารอช้ากันเลยค่ะ รีบไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ตามไลลามาดูเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนในการทำเมนูแกงจืดแตงกวายัดไส้ไก่สับกันแล้วนะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกง่ายๆค่ะ เราจะทำการหมักในส่วนของตัวไก่สับไว้ก่อนเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะนำในส่วนของตัวไก่สับค่ะ ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยวุ้นเส้นสดค่ะ เราจะคลุกเคล้า2ตัวนี้นะคะ ให้จับตัวกันเป็นก้อนเลยนะคะ เราจะปรุงรสนะคะ ด้วยนะคะในส่วนของตัวซีอิ๊วขาวค่ะ และในส่วนของตัวซอสหอยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ และแป้งข้าวโพดค่ะ เราก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้เข้ากันเลยค่ะ และเมื่อทุกอย่างเข้าดีแล้วนะคะไลลาจะนำในส่วนของตัวที่หมักไว้นะคะไปแช่ทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณสัก15นาทีค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะนำออกมายัดไส้ในแตงกวากันค่ะเดี๋ยวตามมาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ และนี่คือตัวไก่สับนะคะที่ไลลาได้ออกมาจากตู้เย็นหลังจากที่แช่ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะคะตอนนี้เราจะนำในส่วนของตัวไก่สับค่ะนำมายัดไส้ในแตงกวาเลยค่ะที่ไลลาได้ทำการเตรียมไว้นะคะมาค่ะเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะโดยการนะคะตักในส่วนของตัวนะคะ ไก่สับเลยลงไปเลยนะคะ เราจะยัดลงไปเลยนะคะ ให้เต็มเลยนะคะ เกลี่ยให้สวยงามนิดนึงนะคะ นี่ค่ะก็จะได้แบบประมาณนี้เลยนะคะนี่ค่ะทั้งสองฝั่งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ทุกๆอันนะคะ จนครบนะคะตามจำนวนในส่วนของตัวแตงกวาที่เราทำไว้นะคะ ทำง่ายๆค่ะชวนทุกคนในครอบครัวมาช่วยกันทำก็ได้นะคะในช่วงของการยัดไส้ลงไปนะแต่แนะนำนะคะ เมนูนี้นะถ้าต้องใช้มือเราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะก่อนที่จะทำนะ โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะและนี่คือแตงกวายัดไส้นะคะไก่สับนะคะที่ไลลาได้ทำการยัดไว้นะโอเคเมื่อพร้อมแล้วเราไปลงมือต้มกันเลยดีกว่าค่ะตามไลลาไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาสู่ขั้นตอนการต้มแกงจืดแตงกวายัดไส้ไก่สับกันแล้วนะคะหลังจากที่เราได้มีการยัดไส้ไก่สับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ไลลาก็ตั้งกระทะวอร์มน้ำในกระทะให้ร้อนนะคะเพื่อที่เราจะนำทุกอย่างลงไปทำการต้มค่ะตอนนี้นะคะสังเกตได้ว่าน้ำในกระทะของเราที่ตั้งไว้ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะคะก็มีฟองปุดๆขึ้นมาแล้วนะตอนนี้เราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัว สามเกลอลงไปเลยค่ะ สามเกลอที่เราโขลกไว้นะคะแล้วก็ละลายน้ำเลยค่ะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ และเราก็จะทำการใส่แครอทไปก่อนเพราะแครอทจะค่อนข้างสุกช้านะคะ และเราก็จะปล่อยให้น้ำเดือดอีกหนึ่งรอบค่ะ ตอนนี้นะคะน้ำก็เดือดขึ้นอีกรอบนึงแล้วค่ะเราจะนำในส่วนของตัวแตงกวายัดไส้ไก่สับเนี่ยค่ะลงไปเลยนะคะแต่เราจะหรี่แก๊สนิดนึงค่ะ แล้วก็นำลงไปเลยนะคะ เราจะไม่เปิดไฟแรงจนเกินไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวไส้ของเราอ่ะมันอาจจะทะลักหลุดออกมาได้ต้องค่อยๆค่อยๆใส่ค่อยๆวางนะคะ แล้วก็เปิดไฟอยู่ในระดับกลางๆนะ ค่ะ แล้วเราก็จะทำการนะคะเคี่ยวนะคะ ให้ตัวแตงกวาของเราแล้วก็ไส้ข้างในเนี่ยสุก เสมอกันนะคะ เดี๋ยวจะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เราจะคอยสังเกตนะคะว่าน้ำที่เดือดเนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะมีฟองไขมันนะคะลอยขึ้นมานะ เราจะตักฟองตรงนี้นะคะออก เพราะว่าฟองตรงนี้จะทำให้เมนูต้มจืดของเราไม่อร่อยนะคะ แล้วก็ทำให้ ต้มจืดของเราเสียง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ช้อนออกนะคะ ในส่วนของวัตถุดิบนะคะ แล้วก็ส่วนประกอบในเมนูต้มจืดแตงกวายัดไส้ไก่สับในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำทานก็สามารถลองทำทานกันดูได้เลยนะ ไลลาได้ทำการแชร์ข้อมูลไว้ให้อยู่ที่ใต้คลิปแล้วละค่ะ เป็นเมนูทำกินเองง่ายๆนะคะ แถมได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำด้วยละค่ะ ตอนนี้ในส่วนของตัวต้มจืดนะคะ แตงกวายัดไส้ไก่สับของเราก็น้ำเดือดอีกรอบหนึ่งแล้วนะ รอบนี้เดี๋ยวไลลาจะทำการปรุงรสค่ะนะคะ ซึ่งเราจะปรุงรสกันด้วยนะคะ ในส่วนของตัวนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวลงไปนิดนึงนะคะ ไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ คนเบาๆค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยให้เดือดอีกรอบนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ไลลาว่าในส่วนของแตงกวายัดไส้ไก่สับของไลลาก็น่าจะได้ที่แล้วนะ เราก็จะทำการใส่ในส่วนของตัวต้นหอมปิดท้ายเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ ให้สลดนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำการ ปิดแก๊สเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เมนูนะคะ แกงจืดนะคะ แตงกวายัดไส้ไก่สับของไลลาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ สามารถทานกันได้ในทุกคนในครอบครัวเลยนะคะ เป็นเมนูที่มีประโยชน์ค่ะ และก็รสชาติบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำทานก็ลองทำกันดูได้เลยนะคะ ยังไงวันนี้ไลลาต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกับไลลาคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ